เจนนี่รัชนกแรกเจอไม่ชอบ ยิวเล่าย้อนชีวิตติดลบลั่น ไร้บ้านแต่เกิด เจนนี่รัชนกชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่ก็ไม่มีคำว่าท้อเล่าย้อนชีวิตติดลบไร้บ้านแต่เกิด ลั่น ชีวิตรักแรกเจอไม่ชอบสามียิว ถือเป็นนักร้องลูกทุ่งมากความสามารถสำหรับเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นจากเด็กใต้ สู่เจ้าของค่ายเพลงดังและผู้ประกาศข่าวในตอนนี้ อีกทั้งยังแต่งงานมีลูกสาวสุดน่ารักแล้วด้วยหนึ่งคน คือน้องยูจิน เรียกได้ว่าชีวิตครอบครัวของเจนนี่ตอนนี้แฮปปี้สุดๆ แต่กว่าจะมาอยู่ตรงจุดนี้ได้ เธอเองก็เจอเรื่องดราม่าในชีวติมามากมายในทุกช่วงชีวิต เพราะว่าชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบตั้งแต่แรก แต่เธอเองก็ไม่มีท้อ เล่าย้อนชีวิตติดลบแต่เกิด ล่าสุดเจนนี่ได้ควงสามีหนุ่มยิวมาเปิดใจถึงเรื่องราวความรักพร้อมกับเล่าย้อนชีวิตผ่านรายการ Club Friday Show ว่าชีวิตติดลบมาตั้งแต่เกิด คุณแม่เคยเป็นหนี้นอกระบบจนต้องเจอกับเจ้าหนี้ทวงเงินโหดถึงขั้นขู่จะข่มขืนถ้าไม่หาเงินมาคืน พร้อมเปิดช่วงชีวิตที่จะไม่ขอกลับไปอีกเพราะชีวิตจริงยิ่งกว่าละครยอมรับเมื่อก่อนด้วยความอีโก้สูงแบบตัวแม่ตัวมัม ถ้าเจอกระแสข่าวโจมตีก็จะ fierce ใส่ ด่ามาด่ากลับคุณต้องรับให้ได้นะ เจอมาก็หลายเรื่องแต่เรื่องที่ดราม่าหนักที่สุดในชีวิตของเจนนี่ก็คือเรื่อง พ่อ และ ยิว ฉัตรมงคล สารภาพว่าเมื่อก่อนไม่เคยชอบเจนนี่เลย เพราะนักร้องเอือดเอือดใครจะไปดู แต่เป็นเพราะพรหมลิขิตหรืออะไรที่ทำให้มาแต่งงานกันได้ และนับว่าเจนนี่แอนยิว คือ มวยถูกคู่ของแท้เวลาทะเลาะกันก็ใส่ไม่ยั้งฟาดฟันกันด้วยคำพูดที่รุนแรง มีบั่นทอนกันบ้างไหม แล้วทั้งสองคนปรับจูนกันอย่างไรเพื่อให้ชีวิตคู่ได้ไปต่อ พร้อมเจนนี่ขอปรึกษา เวลาที่เรารู้สึกเสียใจแล้วเราอยากให้เขาเจ็บเหมือนเรา พูดแรงแทงใจเก่งนิสัยแบบนี้จะแก้ยังไง เจนนี่เล่าต่อว่าหลายคนอาจจะเกิดมาแล้วเริ่มจากศูนย์แต่เราเกิดมาแล้วเราติดลบเลยเพราะว่าเกิดมาก็ไอ ไม่มีบ้านไม่มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแม่ก็เป็นหนี้ เรื่องย้ายโรงเรียนคือบ่อยมากแบบมีชุดพละเป็นคอลเลกชันเลยค่ะ เยอะมากเหมือนพอเราย้ายไปจังหวัดนี้พอจะตั้งตัวได้เจ้าหนี้ตามมาเจอแล้วก็หนี้ไปอีก เพราะแม่เป็นหนี้นอกระบบค่ะ เคยโดนขู่จะข่มขืนบ้าง โดนถึงขั้นเอาปัสสาวะมาแขวนหน้าบ้านเขียนจดหมายว่าจะเอาลูกถ้าไม่เอาเงินมาให้ แรกเจอไม่ชอบสามีนอกจากนี้เจนนี่ยังบอกอีกว่าเมื่อก่อนไม่ชอบยิวเพราะเขาพูดว่าพี่รู้ไหมว่าตอนที่พี่เป็นเจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่นผมไม่ชอบพี่เลยแล้วคนอื่นจะมาชอบพี่ได้ไงมีคอนเสิร์ตใกล้บ้านก็ไม่มาดู บอกแม่ว่าแม่ไปดูเถอะนักร้องเอือดเอือดใครจะไปดูโอ้โหแรงมาก